สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by พิญญาค่ะ เรียนเชิญเพื่อนๆ ถวายลมหายใจ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะโมพุทธายานิพนะปัจจโยโหตุนะคะ ขออาราธนาคุณของบารมี พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ องค์พระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์เจ้า พระเอกทัคสาวก พระอรหันตขีณาสพผู้วิเศษทุกๆพระองค์ เทพ16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล ภูมิเทวาเจ้าที่ ตายาเจ้าที่ ปู่ย่าเจ้าที่ และบารมีของข้าพเจ้า บารมีของผู้ที่รับฟังทุกๆคลิป ขอแผ่เมตตาอัปปมัญญาพรหมวิหาร แผ่ไปไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอเพื่อนๆนั่งให้สบายๆค่ะ หายใจก็สบายๆ หายใจเข้าก็รู้สึกว่าโล่งโปร่งเบาสบาย หายใจออกก็ผ่อนคลายนะคะ ยิ้มน้อยๆที่ใบหน้าค่ะ คลายคอบ่าไหล่ระหว่างคิ้วนะคะ รู้สบายๆค่ะ สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อค่ะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกคะ ผ่านพลังงานไพ่ในวันนี้ สวัสดีเพื่อนๆก่อนนะคะ สวัสดี คุณโมนิก้าเฮาส์ คุณบามา คุณสายใจ คุณพี่วิลาสินี สวัสดีคุณแคนนี่แมน คุณแคนนี่แมน คุณซัมแมง สวัสดีนะคะ คุณอภิชาติ สวัสดีค่ะ คุณปรีชา คุณอลิส สวัสดีนะคะ คุณนานา สวัสดีคุณฉัตรชัย คุณมลิลา คุณสุนทรี คุณมีชัยด้วยนะคะ สวัสดีทั้งคุณณัฐมน คุณไพศิษฐ์ คุณวีนุรา คุณจรูน คุณปึ้ง คุณบุญหลาย คุณหวาน คุณบุ๋ม คุณเคียรี่ สวัสดีคุณณัฐฐานะคะ สวัสดี คุณณัฐการ คุณวิงวอน สวัสดีคุณ สมหวังด้วยค่ะ คุณวลัน คุณฟรีแคนซี่ คุณกสินเนาะ คุณแอนจิลัส หลายๆท่านเลยค่ะ กับขอประทานโทษที่เอ่ยนามได้ไม่หมดนะคะ กับขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ในการติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆและคารุครูบาอาจารย์ของเราด้วยนะคะ ขอเป็นพลังบุญพลังบวก สื่อสารให้เพื่อนๆในการปัจจุบันเป็นประโยชน์ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าด้วยค่ะ พลังงานเป็นแรนดอมนะคะ และเป็น timeless มิใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะพลังงานอาจจะถูก 100% หรือ อาจจะบางส่วนหรือแล้วแต่นะคะ แต่ว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆแน่นอน เพื่อนๆนำไปใช้เป็นจิ๊กซอว์ในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆนะคะ ขอพลังงานบุญพลังงานบวกนี้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกท่าน ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าด้วยค่ะ เป็นพลังงานของไพ่ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ ใต้สำรับนี่จะไม่เห็น สักครู่นะคะ ได้มั้งคะโอเคค่ะ พลังงานในวันนี้นะคะเพื่อนๆ จะเป็นพลังงานที่ ขลังสักหน่อยเพราะว่าเป็นไพ่ท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นตำราทำนายของ ดวงอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ครูบาอาจารย์ตอนที่ได้รับมาเนี่ยเป็นต้นตำรับศาสตร์แห่งพยากรณ์ดวงชะตาไพ่ท้าวเวสสุวรรณของอาจารย์ภูมิสิริวิสุงเรค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ไม่เคยใช้ที่ใดมาก่อนค่ะเพื่อนๆนะคะขอปรับนิดนึงค่ะ โอเค ได้หรือยังเอ่ย ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานที่ เป็นแสงส่องธรรมค่ะเพื่อนๆเป็นพลังงานแห่งแสงส่องธรรมนะ เรียกว่านำทางโลกเป็นพลังแห่งปัญญาค่ะแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์นะคะเป็นการรวมตัวของมหาบารมีค่ะเพราะว่า เราได้เดินตามทางของพระรัตนตรัยนะคะแล้วก็มีองค์ มหาเทพองค์มหาเทวีเป็นที่พึ่งอันเกษมในการใช้สติปัญญานำทางชีวิตนะคะหรือครุครูบาอาจารย์ที่เพื่อนๆนับถือนะคะเรียกว่าปัญญาทางธรรมและการตื่นรู้เนี่ยตอนนี้เราเห็นถึงพลังงานของเพื่อนๆที่ใช้ทานศีลภาวนาเป็นรากฐานเนาะมีเมตตามี ตอนนี้มันเป็นพลังงานแห่งการเรียกทรัพย์โชคลาภนะคะแล้วก็ปกป้องการชำระล้างด้วยเพราะฉะนั้นน่ะ ไพ่ที่ออกมาเนี่ยความสำเร็จอะค่ะบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องใช้สตินะคะเพราะฉะนั้นการงานของเพื่อนมีเกณฑ์ขยับขยายมีผู้ใหญ่นะคะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะที่คอยหนุนหลังแล้วก็ การประกอบอาชีพด้วยสัมมาอาชีพด้วยความซื่อสัตย์พลังแห่งบุญจะส่งผลให้โปรเจกต์เพื่อนๆการงานเพื่อนๆไม่ว่าเพื่อนทำอะไรที่ทำอยู่อะค่ะก็จะทำให้สำเร็จผลลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ถ้าจะคุยในเรื่องการเงินเนี่ย มันเป็นช่วงที่สะสมเพิ่มพูนพลังงานเรียกทรัพย์อะค่ะกำลังทำงานนะเพื่อนๆอาจจะมีโอกาสได้ลาภลอยผลกำไรจากการลงทุนที่ทำไว้ค่ะนะก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะไปทำทานต่อยอดกระแสเงินทองให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปได้ ถ้าดูพลังงานในเรื่องความรักนะ จะเป็นผู้มีคู่แล้วหรือครอบครัว ความรักหนักแน่นค่ะนะคะ หนักแน่น แล้วก็มีความเข้าใจลึกซึ้งมีธรรมะนำทางเป็นคู่บุญที่ส่งเสริมกันทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะเพื่อนๆนะ หนักแน่นนะส่งเสริมกัน แล้วก็ถ้าคนโสดเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่รักตัวเองนะ เป็นช่วงของการตื่นรู้ พลังงานเมตตานะ ดึงดูดผู้ที่มีศีลเสมอกันค่ะ เข้ามาในเวลาที่เหมาะสม เพื่อนๆไม่ต้องรีบร้อนค่ะนะสำหรับผู้ที่ใช้ชีวิตเพียงลำพังเนี่ยเพื่อจะพบความสุขที่แท้จริงจากความสงบภายในเนาะเรียกว่าอยู่กับตัวเองบ่มเพาะปัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดได้ค่ะ โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเพื่อนร่วมทางที่แสนดีนะคะ ก็ พลังงานเป็นกระจกขออภัยค่ะ พลังงานนี้ค่ะเหมือนเป็นกระจกโดยรวมสะท้อนจิตใจที่ให้ตั้งมั่นอยู่ในความมั่นคง ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีงามนะคะ ก็ ขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะที่ร่วมกันส่งพลังค่ะ รับชมส่งต่อพลังงานบุญพลังงานบวกไปด้วยกันนะคะ หวังว่าแสงแห่งปัญญานี้จะนำพาความสุขความสำเร็จมาสู่ทุกท่านอย่างอัศจรรย์ค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ เพื่อรับสารพลังงานและเคล็ดลับดีๆต่อไป ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆอีกวันค่ะ ขอเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครอง ปกป้องคุ้มภัย โชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพรั่งค่ะ ขอเพื่อนๆถึงซึ่งอริยทรัพย์ทั้งทางโลกและทางธรรมร้อยพันเท่าหมื่นแสนล้านทวีนะคะ เดี๋ยวเราน่าจะลองหาความหมายในการอ่านไพ่อื่นๆอีกแนบไว้ให้นะคะ ก็จะไม่ได้ อาจจะเหมือนกับที่อ่านหรือจะไม่เหมือนก็จะเป็นหลายๆความหมายที่มาให้เพื่อนๆเลือกเพราะเป็นแรนดอมแล้วก็เป็น timeless นะคะ ขอบพระคุณยิ่งค่ะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย